เฮ้ย ผิดอัน เราถึงไอ้แบบนี้ ในที่สุดก็จะ แกไปอยู่ไหนมา
กูอยู่ข้างล่างเลย
ล่างสุดเลยปะ
สวัสดีค่ะ ใช่ก็ล่างเนื้อล่างล่างอันข้างสองอ่ะ
ไอ้แบบมันมีสองชั้นกูอยู่ชั้นกลาง
อ๋อ
เดินหาแล้วไม่เจอ
โอเคค่ะเจอกันแล้ว
สวัสดีค่ะ คือวันนี้นะคะเราก็มา ถ่ายเป็น vlog มาคาเฟ่เพื่อมาอ่านหนังสือทำงาน แล้วก็มี
อามีเลย
เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่คลิปที่เราก็เพิ่งเจอนางไปปะ <laughs> ก็มีกันอยู่แค่นี้แหละก็
เราทั้งคู่ไม่ได้นอนค่ะทุกคน
ใช่วันนี้ยังไม่ได้นอนเลยคือแบบเราอะนัดแนะกันว่าเราจะมาตอน เช้านะ วันนี้กำลังกินข้าวเที่ยงกันอยู่ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงครึ่งอ่ะเที่ยงนิดๆก็เลยแบบมากินข้าวที่ Monster Curry กันนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศในร้านนะคะ
Should we?
อันนี้
I think carrot soup. I'm not sure.
Soup of the day แล้วคือซุปอะไร วะ
Soup of the day. Let me try.
Okay, try. What?
Tomato.
Ew, I don't like it.
Tastes quite good. Like healthy. Don't like it?
No, no.
Really?
Yeah.
I will finish it.
Okay, then. ไม่เอาอ่ะ I don't like. Okay.
หนังปากหลอก
I think I like this one. Try.
So this is lemon tea, right?
Yes. I think I like it.
Not bad.
I cannot eat tomato like this one.
Really?
Oh, I don't like it. Can you try?
It's not bad, I can say. You know, carnation. Carnation.
นมผงคาร์เนชั่นเนาะ
I guess it. They put in
ก็เป็นอาหารที่เราสั่งกันมา ซึ่งอันเนี้ยจานเนี้ยเราแบ่งกับอามิเลาะ ซึ่งในเซตนี้ก็จะเป็นทั้งเซตใช่ไหม ก็จะมีซุปให้ แล้วก็จะมีน้ำมะนาวมา โอเคเรามาลองกันเถอะ อันนี้มันคือ เดี๋ยวนะ มันคืออะไรไม่รู้ดองดอง
แค่ดองๆอ่ะ
แต่น้ำสลัดที่นี่เขาอร่อยมากทุกคน
มันคืออะไรดอง
หรือ หัวเท้า
ขิง ข่า
ตะไคร้
มะกรูดเลย
มะนาว
มะพร้าวชมพู
ไชโยโหหิว ใครรู้ก็บอกทีนะ มันคืออะไรวะ มันติดอยู่ที่ปาก
หมา
อันนั้นอยู่ในปาก ตอนนี้นะคะเราก็ กินหมดแล้ว อิ่มไหม
อิ่มมาก
เป็นไอติมนะคะ ใน เซตนั้น นี่อามีเราก็หาคาเฟ่ที่จะไปนั่งกันอยู่
กินก่อนเลยกินก่อน
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ ที่หน้า Suntec City with อามิเลาะ
ง่วงค่ะ ตาไม่ค่อยติดแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะเรา รอบัส เบอร์ <laughs> อะไรไม่รู้ แต่กูตอนเนี้ยกูเบลอร์มาก เพื่อจะไปฟูหนาน แล้วก็ค่อยไปดูกันแล้วกันนะว่าไปฟูหนานแล้วเราจะไปคาเฟ่ไหนก็ไปติดตามชม เราก็มาถึงแล้ว ห้าง คาเฟ่ เออ ที่ก็จะแบบส่วนมากมีแบบคาเฟ่เยอะมาก ไปกันค่ะ คือตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่คาเฟ่ฟูหนาน ชื่อร้านว่า
The Tree The Tree
ที่แบบว่าตั้งกล้องนี้เพราะว่า เราจะมา study with me กัน ก็ เริ่มเลยแล้วกันนะ จิบน้ำหนึ่งอึก ตอนนี้นะคะเราก็พักกินข้าวกัน แล้ววันนี้ก็เป็นมื้อเย็น ซึ่งตอนนี้กี่โมงละ สองทุ่ม สองทุ่มสิ่งแล้ว เราก็ได้เวลากินข้าว เราก็สั่ง คือของเรา ส่วนเนี่ยก็คืออันนั้นก็เป็นของอามิลอ
อามิลา
<laughs> นะคะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราก็นั่งทำงานอย่างจริงจังอีกรอบ ไปกินข้าวกันเถอะ นะคะเราก็กินข้าวเสร็จแล้ว แล้วเราก็กำลังจะมาตั้งใจเรียนกันอีกรอบ ซึ่งการเดินทางมาที่นี่ มันเป็นห้างห้างหนึ่งที่ชื่อว่าฟูหนาน ซึ่งสามารถเดินทางมาได้หลายทาง ก็คือจะมาจาก MRT ก็ได้ หรือจะมาจากบัสก็ได้ ซึ่งบรรยากาศมันดีมาก ซึ่งเราวันนี้เราก็แบบย้ายโต๊ะมาหลายที่มาก ก็จะประมาณ4ที่ได้ อันนี้น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วล่ะ ที่นี่ก็จะมีแบบ Wi-Fi ฟรี มีที่ชาร์จส่วนอาหารเราคิดว่าโอเคนะ สำหรับเราเสียไปสั่งข้าวมา9เหรียญ 9.5 เซนต์ ซึ่งได้ student แบบ discount ไปประมาณ2เหรียญก็จะเป็นเหลือ7เท่าไหร่คะ 7.5 นั่นแหละ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เครื่องดื่มก็โอเค ตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง รีบทำเพราะว่าที่นี่ปิดประมาณ5ทุ่มมั้ง เรามาเรียนกันเถอะ
คาเฟ่ก็เหมือนบ้านค่ะ สุดยอด Study with me ค่ะ ชีทำกิฟ Study with me นะคะต้องเข้าใจ
เป็นเวลา สามทุ่ม สามทุ่มครึ่งแล้ว ก็แต่ที่คาเฟ่เนี่ยมันปิดประมาณ4ทุ่ม แล้วคือแบบบรรยากาศก็คือ แบบเงียบๆอย่างนี้เลย เป้าหมายแบบต่อไปคือจะทำยังไงกันต่อ จะแบบทุกคนจะแยกย้ายกลับบ้านหรือ จะ ยังทำงานด้วยกันหรืออะไร ให้ไปติดตามนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ เราก็ออกมาจาก คาเฟ่แล้ว นี่คือคาเฟ่ที่เรานั่งกันเมื่อกี้ ซึ่ง เขาก็ปิดแล้วล่ะ ก็คือตอนนี้ก็เป็นแบบ4ทุ่มแล้ว ก็คิดอยู่ว่าจะ ทำยังไง สรุปปิด อ๋อ มันต้องออกทางนั้นป่ะที่เราเคยออกกันอะ เราต้องลงอีกทางนึง ซึ่งตอนเนี้ยคือห้างอะปิดหมดแล้ว เพราะว่าตอนเนี้ยเป็นเวลา4ทุ่ม ก็เห็นปะ นี่ก็จะเป็นห้างที่สิงคโปร์นะคะ เดี๋ยวเราจะแพนให้ดู นี่ก็คือห้าง เห็นปะ นี่คือห้างฟู่หนานนะ ที่เรา คือห้างนี้มันแบบ สวยมากเลยทุกคน ก็ยังมีคนอยู่นะ แต่ก็แบบ นะคะก็เป็นห้างฟูหนานคนก็เริ่มแบบทยอยออกมาแล้ว ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่สถานี Commonwealth เป็นสายเขียว ซึ่ง ตอนนี้เรามาทำไมเหรอ ไม่มีคาเฟ่นะ เรามาที่หอของอามีลอนะคะ เพื่อจะมาเรียนกันต่อ ทำงานกันให้เสร็จก็มาดูกันนะคะ ว่าวันนี้จะเสร็จกี่โมง สรุปจะทำงานกันเสร็จหรือกลับบ้านไปนี่คือนอนแล้วปิด vlog เลย ปิด vlog แบบไม่มี conclusion แล้วคือแบบหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย